นะคนลาวเขาก็งงเหมือนกัน
อืมบ้านอ้ายเรียกปีกบน
ปีกบน
ใช่
อ้าวเหรอ หนูคิดว่าเป็นขา
ไม่ใช่
อ๋อ หนูดู
ไอ้ไอ้ตรงนี้มันนี่
อ๋อ ค่ะ
มันจะอยู่ต่อกับไหล่มันนะอยู่กับ
อ๋อ
มื้อนี้ก็พาเพิ่นมาเฮิรนน้องเกดได้ได้ มีน้องโดนัทนำน้องเกดกำลังไปนำเอาน้องโดนัทอยู่ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเดียว เพิ่นมาเลี้ยงอาหารอยู่บ้านหนองเดินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตมานี่นะมื้อต่อไปเพิ่นละยังไปเฮิรนน้องอนงมื้อนี้มีแจกขนมนำนี่นะให้น้องของน้องเกดไปตามหมู่มาอยู่นี่ ขนมทองซองทงใหญ่เลยนี่น้องๆก็เต็มฮับขนม น้องโดนัทสบายดีโดนัทสบายดีน้องเกดวันนี้มาบ้านน้องเกดเด้อน้องเกดกับน้องโดนัทเพิ่นว่าเราแจกขนมให้เด็กน้อยก่อนยันเด็กน้อยเยอะขนม อืมอืมเฮ็ดคือสมัยเฮานี่เนาะเกดเนาะตอนเฮายังน้อยนะอ่าเสื้อพกเสื้อเพื่อมันนะอันนี้มีแต่เด็กน้อยคือคือเฮิรนน้องเกดแต่เสียได้นี่ใดมีได้ไปนำเอาหมดบ้านนะยันขนมมีพ่อมันหลายคนโพด นี่ก็พอแห้งแล้วนี่ก็พุ่นน่ะหลายคนเติมนี่ก็แต่ว่าขนมมันก็เพ่งพ่ออยู่ดอกหลายก็ดอผู้เฒ่าแห่งมักของหวานเพิ่นว่าอืม
พูเลอร์ว่า
มื้อนี้ล่ะ FC เพิ่น
นางเอกแกมา
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กินแล้วก็เอาขนมมาแจกอีกได้อโอ้น้องมิวผู้เดียวว่ะตัวนั้น
มิว นี่กันหนาวเฮือตัวน่ะถงนี่ มันมีผู้เดียว
ทงใหญ่นะน้องมิวผู้เดียวนะ
แมนโอเคเลยบัดนี้นะ อ้าวเพื่อจะเอามาเอาก่อนนี่นะ
เนี่ยนี่น้องน้องสาวของน้องเกดคนนี้
อ้าว เอาแพ้เอาให้เบิร์ดนี่ละเฮ้ย เอาได้ เธอจะเอาไหมนี่ เอาโอเคจ้า
แต่ละคนนี่อยู่ปอเลอร์ฮอนมอแล้วบ่
เอา สีชมพูโอเค เอาน้ำชา
ยังบ่ ปอเลอร์เด้
เอาเพลอีนี่นะเอาบอกละ
ปอห้าทั้งหมดโอ้
อืม
นี่แม่น้องโดนัทก็มา มามามากินน้ำเดียวได้สามีหมดได้เพิ่นเฮ็ดหลาย
ของพูดเลยแน่ นี่สาวหอมเฮ้ยผู้เฒ่าผู้แก่บ่เฮ้ยผู้เฒ่าบ่ลูกหลานมีเธอกินให้ด้วย
อืมวันนี้น้องเกดเอาแจกให้ผู้เฒ่าวันนี้จึง
ผู้เฒ่านะคนละก้อนก็พอแล้ว เออได้อยู่ดอกได้ทุกคนอยู่ดอกขนมยังเต็มถุงอยู่ พี่เขาบอกว่า
อืม
แจกให้หมดเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่ซื้อมาแล้ว
อืม
เขาก็เลยแบบต้องเอ็ดเธอแบบหมดทุกคนเลยนะ
เพิ่นใจดีอยู่แล้วเพิ่นมาแจกโดยเฉพาะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานโดยเฉพาะ
แมน
เพิ่นว่าวันปกติแล้วบ่มีโอกาสแล้วเพิ่นเฮ็ดงานตลอดเลย
โอ้
หยุดเฉพาะเทศกาล
ศิลผู้เฒ่าจะคนผู้เฒ่านะสี่คนโอ้ผู้เจ้าก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
เด้เพื่ออันนั้นก็ไปนั่งนะแม่อันนั้นก็ยืนอยู่เนาะ
นี่เด็กน้อยมาใหม่อยู่นะ
มานะแม่โอ้มาอีกแล้วนะคะ
มามามาเอา
มาเลยค่ะ มาเลยเขาขายด้วยนี่นะถุงหนึ่งสิบพันเด้อสิเลย
อืมมาน้อยนะเมื่อละได้ขนมอยู่เมื่อแล้วบ่
ว่าแม่แม่กะโอ้โอ
น้องเกดตอนยังน้อยได้รับขนมมานี่บ่มีคนมาแจกอยู่บ่
บอเอาแต่ขนมอมตัวถุงสีชมพูฮันเดถุงน้อยๆซัมนิโปะนี่นะได้ห้าถุงก็ดีเจอจนจะเป็นแนวอื่น
อืม เขามาแจกบ่
ได้ห้าก้อนน้อยๆนะ
แต่เก้ากับเขามาแจก
มาแจกกับถุงซบน้อยนึง
อ๋อ มีคนมาแจกอยู่สะตอนน้องเกดยังน้อย
เมนดนๆมาดอกเธอนึง ปีนึงวะปีสองปี ป้ามาดีเจอปะนะเบิ่งขนมน้อย
ตอนก็ยังน้อยจะไม่ได้เลยผมเห็นคอยอยู่ไกลโพดอยู่ไกลซนเอออยู่ไกลในเมืองโพดน้องเกดเลยแค่แน่เราเราอยู่เพื่อในเมืองเนี่ยก็เลยได้รับของแจกแบบนี้ละตอนเรายังน้อยก็ได้
ๆเออให้เด็กน้อยกินเพื่อเลยบัดเยอะมาเลยนะ
อืม
อะน่าจะโอเคครับเบอร์แล้วปะ
อ๋อเราเพอลายขนาดพูนะเต็มทงยางล่มพูนะ
เดี๋ยวเธอไอโหดเอามือทะลุพร้อม
อืม
ซิเลอร์เอาเอาได้แล้วบันนี้อะอ้าว
มันเลยพ้นพ้น
เอาเลยเฮอเฮออันนั้นกดก็ได้เฮอเม็ดอะสับเออประเสง
แจกขมัดสู่คนมีว่าเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
เอาค่อย
พ่อยอะพ่อย
โอ้โห
ได้แล้วลูกเด็กน้อยลูก
ได้แล้วนะเพิ่นเฮอแล้ว
อย่าในกันที่เหลือกาเอาไปกันเด้อ
เลอแล้วบ่นั่นนั่นเด้ผู้มาใหม่ได้นะผู้มาใหม่ก็มี
แม่ ผู้มาไหมผู้สาว นี่เด้ผู้สาวนี่อะผู้สาวเอออ้า
อืมครบหมดทุกคนแล้ววันนี้
ได้แล้วได้อีแม็กอะ
ตัวนี้ไว้
ให้หนูแกะออกด้วยไหมคะ
จ้ะแกะด้วย
ได้ค่ะ
แกะ แกะใช่ไหม เราแกะใช่ไหม
ค่ะ
แกะออกปุ๊บแล้วก็ผ่าหลังแล้วก็กัด
ได้ค่ะ
ส่วนนี้ออก
ได้ค่ะ
ผ่า
อืมมีทั้งไก่อี
ขี้เมาหมูสับ
มีขี้เมาหมูสับ
อ่า แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ๋อ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
แล้วก็ อ่า ไก่เกาหลี
ไก่อะไร ไก่เกาหลี
ครับ
โอ้
ไปเกาหลี
สามเมนูพุ่นน่ะ
สามเมนู
เพิ่นเฮ็ดสู่กินสามเมนูมานี่ไก่ก็หลายโลก็ดอ
เยอะมาก
สามโลพุ่นน่ะนี่กุ้งอีกของพัดยังว่าเส้นยังว่านั้นก็เอิ้นนะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ขี้เมาสามเมนูเด้อพ่อพี่น้องมานี่
ตี้ ผัดสปาเกตตี้ขี้เมา
เพิ่นเป็นพ่อโคแล้วเพิ่นเฮ็ดเก่ง เพิ่นมาเฮ็ดสู่ซุมเฮากินโดยเฉพาะ อืมอ๋อน้องเกดคือชำนาญแต่แกะกุ้งนะเคยเฮ็ดกินดุเท่าบ่
เคยเฮ็ดตอนอยู่วังเวงก็เฮ็ดเวะซอยเพิ่นก็ได้แกะอันนี้คือกัน
อ๋อตอน
เตรียมของซอยเพิ่น
เฮ็ดหารอาหารนั่นก็ตกก็เฮ็ดเกี่ยวกับตัวนี้นำบ่แกะกุ้งนำ
แม่น มี
มีเมนูสปาเกตตีนำ
มี
โอ้
ผัดไทยอะไรประมาณ
น้องเกดก็สามารถปรุงได้บ่เฮ็ดเฮ็ดหมดซุอย่างได้บ่เกี่ยวกับสปาเกตตีนี่
ก็บ่ได้เบิดดอก เพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วก็แบบซอยแกะอะเลยนำหมู่นี้ ล้างผักเตรียมของซอยเพิ่น
อ๋อเป็นผู้ซอยซื่อๆเนาะเป็นผู้ซอยกุกมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวเทงนำน้องเกดเด้ออยู่บ้านน้องเกดพี่ละมานี่ก็ได้สิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้
แม่น
ได้กินก็น่าจะบ่ายโมงพอมันสามเมนูพู้นเด้บ่แน่บางที่ผู้ซอยไวบางที่แล้วไวก็มี นี่น้องเกดน้องโดนัทในซอยเดียวบอนตัวไปทำงานนั่นนะสปาเกตตี้ก็ได้ขายดีอยู่บ่
ก็ขายดีอยู่
ส่วนหลายฝรั่งหรือคนลาวมาซื้อนะ
มีแต่ฝรั่ง
อืมสปาเกตตี้แบบเฮากินนี่บ่หรือว่าเป็นสปาเกตตี้แบบเลอ
อาหาร สปาเกตตี้คาโบนาร่าสิประมาณนี้
อ้าวฝรั่งมากินนะ
แม่น
มันเป็นในเรื่องรสชาติมันคือฝรั่งมากินแบบนั้น
แบบ อ่า <laughs> เราก็บ่รู้แบบเขาบ่ค่อยมักกินแบบอาหารเผ็ดนะ
อ๋ออยากจืดๆนิดนึงฝรั่งกิน
แม่นเขากินแบบจืดจืดใส่นม ใส่ชีสอะไรประมาณนี้
โอ้สปาเกตตี้แบบคนลาวคนไทยกินนี่เขาบ่กินน้ำแล้วซะเนาะ
<laughs> บ่ค่อยมีคนกินฝรั่ง
โอ้
คันมีก็มีแต่คนไทยหรือว่าคนลาวเราเข้ามาสั่ง
อืมสปาเกตตี้ขี้เมานี่บ่ค่อยกินฝรั่งเนาะน้องเกดตัดโหนดกุ้งเออใส่ขี้มันนำบ่เกด
แม่น แม่น
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อะไร
เนี่ยคนลาวเขาเรียกอะไร
คนลาวนะคนลาวเขาก็งงเหมือนกัน
อืมบ้านอ้ายเรียกปีกบน
ปีกบน
ใช่
อ้าวเหรอ หนูคิดว่าเป็นขา
ไม่ใช่
อ๋อ หนูดู
ไอ้ไอ้ตรงนี้มันนี่
อ๋อ ค่ะ
มันจะอยู่ต่อกับไหล่มันนะอยู่กับ
อ๋อ
อ๋อโดนัทเริ่มฮ้อนแล้วโดนัท
อะไรคะ อะ นี่ค่ะ เอ้า
แม่นบอก
ใช่เพราะว่า
น่าจะแม่นเพราะว่าหัวหอมกับตัวนี้เด้หัวหอมกับหัวพักโบนี่เด้
หนูก็ ใช่เขาบอกว่าต้นหอม เพราะว่าถ้าหอม อันนี้กับอันนั้น
หัวหอมต้นหอม
ผักหอมที่วิปลูกผักโบเซอร์คือ หัวหอม
อันนี้ผักโบเหรอ
แมน
บ้านเฮาเอิ้นผักโบ
แมน ที่บ้านเขาเรียกว่าหอมเนาะ
เพิ่น แม่นเหรอ
ใช่เอานี้แหละ
อืม
เขาบอกว่าเอาสักสี่ห้าต้นเราจะหลกเอาเลยนะ หลกเอาแค่ จุ่มนึงก็น่าจะพอแล้ว
อืมเอาเลย
มันก็แน่นอยู่นะ
เอาจุ่มหนึ่งจะไม่เยอะไปบ่
เอาเหรอ
เอาจุ่มหนึ่งไปเลย
จะหักไหมนี่ โอ้ย ไม่หัก อย่ามาหลกด้วยค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในโหมดภาษาไทยพอกระเทิน
<laughs> ภาษาไทยปนลาวเด้ออ๋อดอกเลย
หนึ่งเคยอยู่บ่
หนึ่ง
หนึ่งดอกมันกินนะ
ไม่เคยกินเลยนะเฮาเฮามีคอยมักผักได้นะ
อืม
ผักโบกหอมเฮามีคอยได้กิน โอ้
นึกจำหนึ่งจำเจียวปลาแดะนะแซ่บแต่มันอ่อนหวานหน่อยนึงคือว่า
เฮานะ เฮามีกินผักได้
อืม
เฮามีคอยมักกินผัก
กินเพื่อสาหร่ายกว่า
กินแบบเป็นไข่
อืมมักไข่พุ่นเนาะ
ซีนแบบกุ้งแบบอะไรประมาณนี้ แต่ผักแม่เฮาอืมฉันไม่กินในกับผักบง ผักบงแบบผักบงผักกาดผักกะหล่ำกาดต้องโละซุกก่อนเพื่อจะกินนะพอเนาะสำนี้
อืม อืมบ่ก็ได้กินสดเนาะ
แมนเฮาบ่ค่อยกินแนวนี้
บ่มักของสดปานใดบ่
แซมก็สดนะคะ แค่เราเอาไปลวกค่ะ
อืม
แต่เราไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้ อันนี้ใช่ไหมพี่หรอ หนูคิดอยู่ว่าจะเป็นหอมแบบไหนเนาะอะเขาบอกว่าเอาแบบนี้ ต้นหอม เราบอกว่าให้ไปเอาต้นหอมเท่านั้นคือเราเป็นผักหอม ไม่ใช่หอมบัวนะ
หอมบัวหอมบัว
เยอะนำบ่
อืมมันลงไปแล้ว โอ้เสื้อลายลิสะ
มันเรามาจากไหนนี่ค่ะ มันเรามาจากตรงนี้นะคะ
อืม สิเลอมันอันเลยมาแต่สิเลอมันนะ
มาตอนนี้เลยก็เขามาเซอร์นี้
เออเสื้อหน้าท้องฮั่นเหรอไขมันส่วนเกินอืมดงโดนัททำหน้าที่ล้างผัก
สดมาเซอร์นี้ มานี่ หั่นใช่ไหมคะ ได้ค่ะ อ๋อ หั่นแบบนี้
จ้ะ
ใส่นั่นใช่ไหมคะ เอิมก็จะรกๆหน่อยนะ
โอ้
ขยับหน่อยทีละ
น้องเกดสูงก็หมู่แล้วน้องเกด
สูงแล้ว อันนี้เรามาตกนะ
ใส่เท้าใส่รองเท้ารองเท้าสูงสูง
ไม่ค่ะ เราใส่ไม้เลยค่ะ
พุ่นนะ
เติมไม้เข้าไปเลย
คิดว่าเซอร์เกือบเย็กสนอพุ่นนะ
เอาหั่นอันนี้เนาะ อยู่ของเวงที่เราเอ็ดเราไม่ได้ปัดคล้ายๆกันเลย ใส่เหมือนกันเลย
อืมเสิร์ฟ
นั่นแหละ
เสิร์ฟอันนั้นน้ำนองมาเผื่อว่าซีรีอ่อน
ใช่ สาลี่อ่อน
ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน นี่ผักข้าวสวย
โอ้ นี่เพิ่นมาสมทบอ่าตัวลายลิสะพักเพิ่นนั่นน่ะ เออ สลัดแบบนี้เนาะแซ่บแล้วแบบนี้เสือ
อ๋อ สลัดอีทเนน
สลัดอีทเออ สีแดง
สีแดงเหรอ สลัดอีทยังสีแดง <laughs> ไอโหดเหรอสลัดอีทยังสีแดง
อืมก็จะแซ่บก็ดอกไก่ทอด น้องโดนัทก็ทำหน้าที่ล้างผักอ๋อหลายที่ผักก็ได้ซ้ำสิกิน กินกับตำมะฮุ่งได้โดนัทเนาะมักอยู่บ่ตัวกะตำมะฮุ่งกะแน่ที่หนึ่งเลยโดนัทเรามักตำมะฮุ่งแต่มื้อนี้บ่มีตำมะฮุ่งเด้อตำมะฮุ่งเฮากินดุแล้วกินแบบบิบค่อยได้กินก่อนบัดนี้
เครื่องต้มยำค่ะ อันนี้หั่นไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
พอเสร็จแล้วหนูก็หั่นหมูนะครับ
ได้ค่ะ
หั่นเป็นชิ้นเล็ก
อืมเพิ่นกำลังพัดเข้าอยู่เด้อนี่เด้อ
เอ่อ ขออนุญาตถามนะคะ เล็กเท่านี้ไหมคะ ได้ค่ะ
น้องเกดแน่นอนเลยนะไม่ได้หยุดได้เศร้าเลยตั้งแต่มาละได้เฮ็ดเวทต่อเนื่องเลย
ชิวๆค่ะ
เมื่อยอยู่บ่
ชิวๆค่ะ
โอ้ซิวๆเราเคยเป็นผู้ซอยกุกอยู่วังเวง เราก็เลยชำนาญเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เรื่องซอยพ่อครัว
ปกติค่ะ ปกติเลยอันนี้
อืมอืม ตอนนี้น้องเกดเริ่มตำกระเทียมแล้ว เสิร์ฟไปแล้วก็น้องเกดกระเทียมตัวนี้นะ
เออน่าจะเป็นสปาเกตตี้หรือเปล่า
อืม เสิร์ฟสปาเกตตี้ขี้เมา
หึ
สปาเกตตี้หมูสับบ่
หมูสับเพิ่นว่า
ตัวกุ้งเลยเพิ่นเสิร์ฟไปเลยจ้ะ
ก็ยังบ่ฮู้ใส่สปาเกตตี้คือกันบ่เพิ่นว่าเฮ็ดสองแบบมั้งเราก็มีฮู้นำเพิ่น
เพิ่นเอามีสามเมนูนะ
มีสามเมนู
มีไก่เกาหลีแล้วก็สปาเกตตี้แล้วก็หยังอีกอันหนึง
สปาเกตตี้อะไรนะหนูลืมแล้ว
สปาเกตตี้หมูสับจ้า
ไม่ไม่ใช่นะเขาเรียกไม่เหมือนกัน ที่ lao กับที่ไทยเรียกไม่เหมือนกันที่ร้านหนูทำอะมะเขือเทศแบบเยอะมาก
น้องเกดจะว่าภาษาไทยคล่อง
<laughs> ได้ค่ะ
เอาหมูมาจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเอาหมูก่อน
เราไปทำงานอยู่ไทยในแห่งคักกว่านี้เลย
โอ้ย
อย่างนี้
ได้ค่ะ โอ้เจ็ดที่หนูทำเขาจะสับเอา <laughs> อ๋อ ก็คือมีอันนี้เลย
หอมเด้พริกบ่นี่
เป็น
อืม
<laughs> ก็เป็นผู้ดู ผู้ดูแล
อืมว้าว
แช่ไว้ไหมคะ
ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืมอันนี้ไก่ขี้เมาไก่ไก่เกาหลี
มันก็มีดำใช่ไหมคือเอาถ้วยใหญ่นี่ ใช่ไหมน่าจะแมนอืม
นี่แล้วแล้วต้มยำอ๋อเป็นแต่แซ่บวันนี้ควันจะโตดอยู่
เป็นตาแสบมากเลยนะทุกคน
ต้มยำกุ้งเสมอน้องเกดคืนน้ำลายละ นี่ละมาก็เป็นมามีบุญนี่แหละได้กินก้อนข้นพุ่นนะ
ตาคือเด็กน้อยพอเนาะ
มันได้กลิ่นนะ
น้องเกดคืนน้ำลายหลายเธอยังมีท่านได้กินนะมาน้อยแล้วเราได้กินก่อน
ศูนย์แล้วปะนี้
อืม
สิบเลี้ยงหมาแหละเธอนะ
จะในกับพิษเดียวก็มาแล้วจังเกต
เออเถียงกลับมา เอสสามถ้วยเนาะอันนี้
โดนัทได้ฮิวหรือเปล่าโดนัทนะเป็นแต่แซ่บแล้วไก่ก็ได้
ไก่เกาหลีจ้า
ไก่เกาหลีแต่คนไทยเป็นผู้เฮ็ด
ตกเล็ก
แมน
เล็กเล็กเล็กลักเลย
คนลาวเป็นผู้กิน
แมน
เนี่ยเห็นไก่บีเห็นแล้ววันนี้เห็นแต่อันแดงๆนั่น เป็นแต่จัดจ้านอะไรโอ้มันมีเพชรไปเลยมาพิษนี่นะเพิ่นเอาสีมัน
มันเอาสีเฉยๆ
สีมันซื่อๆมีแห้งเกินไป
ใช่ เผ็ดแบบโนโน ใช่
มันสวบไหม
ตอนนี้น้องเกดตักแล้ว
ไม่ค่ะมันเป็นแมวที่ไม่สู้คนเลยค่ะ
สุกแล้วเด้อเพื่อนพี่น้อง สามเมนูสุกมาแล้ว
พี่จับนี่เลือดสาด
ไม่ค่ะจับได้ มันไม่อะไรเลย แมวด้วยกันมันยังไม่สู้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เด็กน้อยแล้วพูดแบบว่า
อืมพาเด็กน้อยบ่นะ
พาเด็กน้อยกะเป็นน้อยคือกัน
โอ้ เอาโบ่งครูเดียวจะบ่
อ่าโทษโบ่งเบิ่ง
เฮ้ยลาไปนับคนมาดูครูเดียวว่าโบ่ง
อ่าคนจะคนเพราะว่าสิบเอ็ดคน
ก็โทษ
มีหลาย
เขาน่าจะไม่ตีกันเขาน่าจะเขาเขาดมกินค่ะ น่าจะได้ครบอยู่นะ ให้เขามา แม่ถ้าเขามากินอยู่นี่เนาะ
อืม
เล็กน้อย
ถ่ายเขามาหบกันถ่ายเอาเขาที่พูนเด็กน้อยเขาละอายแล้วถ้าเขาไม่ได้ขนมเขาทำไม่มากครับ
พอดีมาซ้ำ
ตอนนี้เอ้ยโดนัทยกไปเฮอแล้วเด้อไปเสิร์ฟฮอดที่เลย
อันนี้ไปให้เด็กน้อยสองอันเนาะ
ซ่อมค่ะเออ มันมัน
อันอันเดียวก็พอ
เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวเขาจะเผ็ด เดี๋ยวเขาจะเผ็ด
ว้าวอเมซอน
อเมซอน
เมียนอเมซิ่งเนี่ย
ครบอะไรบ้งนะ อันนี้เด้อปั่นกันเด้อ เดี๋ยวเนี้ยอย่าตีกันเสียได้เฮ้ยคบกันไป
ตีกันรถแล้วค่ะ
อืม โอ้เป็นตะมาดินนี่ดิมองนี่ มาได้กินอาหารแซ่บก็ดอนี่
มาแล้วรถนั่งรถอันนี้ เออแบ่งแบ่งกันกินได้จะตีกันได้
อ่าโต
จะตีกันได้
ค่ะ แล้วยังมีต้องล้างด้วยอัวว่าอัวใช้มือเลย
อ๋อวงนี้คักอีหลีอันนี้
ไปแพ่ไปเอาเขาไปเอารถของโยอันนี้นะ
น้องน้องเกดสองคนมีหมู่หลายอีหลีนะพวก
เข้าได้ไหม
สองสี่หกแปดเก้าคนทั้งหมด วงนี้เป็นอะไรแซ่บขนาดบ่
แซ่บได้แซ่บ
อ๋อแต่พุ่นเนาะ
อันนี้นะพวกจะว่ามีอันมันไม่ได้ส้มแต่แซ่บปะนะนี่นะกินบ้างไหม
เออไก่นะบ่
เออไม่เคยกินนะ
ไก่เกาหลีนั่น
เพิ่นน่ะว่ามันส้มอะโอ้ยกินมันก็แซ่บปะนะ
น่องไก่เกาหลี เอ้ยปีมันเฮ้ยมองปีมันนั่นวงนี้ได้เป็นอะไรวงนี้คุณน่ะ
แซ่บแห้งก็ได้กลิ่นซ้ำพ่อแม่พี่น้องเออป้าดได้กลิ่นก็รู้สึกว่าแบบรสชาติก็พอดีเลย
อืมท่านได้ อืม
มากินเอ่อ
กินไปแล้วกินไปแล้ว
ต้มยำกุ้งกับอ่าสปาเกตตี้
หมูสับ
หมูสับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
ไก่ทอดเกาหลี
แล้วก็ปีกเหรอ
ไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหลีเด้อนี่
คุณน่ะ
อยู่ที่ลาวไม่ไปถึงเกาหลีก็ได้กินนะ อย่าเฝ้ายุ้มกัน
อืม เป็นแต่แซ่บแต่ว่าพุ่นน่ะเบิ่งนี่
ป้าเขาทำได้กินซับกระแซบแห้ง
อืม
มากินน้ำกันเด้อ
มาลุยๆบัดนี้ลง
ใช่ค่ะไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ไว้ตรงนี้ได้
เอาไว้
กินอะไรดีเฮาลงมือนะแม่
กินอะไรดีเฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาซิมต้มยำกุ้งนะคะ
เดี๋ยวเขาซิมเลยแล้วกัน
ป๊าดโคตรแซ่บเลยเขาสิซิมตัวกุ้งก่อนเด้อ
ขอซิมน้ำก่อน
เฮ้ยน้องนังมองเลย
นางเต่งกระเต็มเลยหันขึ้นมานะ
นังตั้งเอานังตั้งทางนั้นบอก
ขึ้นขึ้นถึงกัน
นี่นี่ทางไหนก็ได้
เดี๋ยวตั้งไปทางนั้น
ตอนนี้คือทางไหนก็ได้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสุภาพลงมือแล้วนี่ เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายแล้วเด้ ตอนนี้บ่ายโมงห้านาทีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเกดเอาหิวนะกัดเอากัดเอานะน้องโดนัทแห้งคักนี่
ก็เหมือนอะไรอะครับ
น้องโดนัทแห้งหิว
แบบนั้นก็ใช้คำว่ากัด
โอเคสุภาพขอตัวกินข้าวน้ำน้องๆเขากันเด้ออิ่มพอเพ้อพอมั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเหลืออยู่นี่กะโอ้ยังไม่ได้เหลือนี่กะเพราะว่ายังแบ่งเฮ้ยญาติพี่น้องอีกว่ะ น้องเกดล้างถ้วยล้างโบงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วอิ่มคักพอเพื่อพอมั่นแล้วบัดนี้ ขอขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นคือเก้าอี้นี่เพิ่นก็มาไกลมาแต่สกลนครพูนเพิ่นสิมาเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่เฮากินอืมขอเพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าสุขภาพแข็งแรงมีชีวิตชีวาที่แข็งแรงกว่าเก่าเด้อเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่.